สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน พรานป่าเผชิญหน้าเสือสมิง เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเชิญรับฟังได้เลยครับ เมื่อชาวบ้านวังพยัคฆ์ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านที่พวกเขาเคยทำการค้าขายในอดีต โดยใช้เกวียนบรรทุกสินค้าใช้วัว2ตัวหรือเรียกว่าวัวเทียมเกวียนโดยมีทิดกล่ำเป็นคนบังคับเกวียนส่วนอีก4คนที่เหลือก็พากันสะพายปืนเดินตามสมัยนั้นการพกพาอาวุธปืนยังถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะกฎหมายยังเข้ามาไม่ถึงโจรก็ชุกชุม และป่าก็เต็มไปด้วยอันตรายจะเดินทางไปไหนมาไหน จะต้องมีพกพาติดตัวกันเอาไว้และถนนก็เป็นเพียงดินลูกรังที่สำหรับเกวียนวิ่งคนเดินหรือนานๆที จะมีพวกนายพรานจากในเมืองขับรถยนต์เข้ามาบ้างสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นกันเรียงรายบางครั้งก็เป็นลำห้วย พวกเขาเดินทางมานานพอสมควร จนเวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยง จวบเหมาะกับตอนนั้น เดินมาถึงลำห้วยสายเล็กๆที่มีน้ำไหลผ่าน แล้วทิดกำ ผู้ที่เป็นคนบังคับเกวียนก็ตะโกนบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วข้างหน้ามีลำห้วยพวกเราจะหยุดพักกินข้าวกันที่นั่นก่อนหรือไม่ เมื่อพรานบุญได้ยินก็รีบวิ่งแซงเกวียนเพื่อไปดูลำห้วยแห่งนั้นทันที แล้วก็หันกลับมาตะโกนบอกทุกคนว่า ได้ ตรงนี้ปลอดภัย พวกเราจะหยุดพักกินข้าวเที่ยงกันที่นี่ก่อน จากนั้นเมื่อทิดกล่ำบังคับเกวียนมาถึงจุดที่พรานบุญยืนอยู่ และสั่งให้วัวหยุดเดินแล้วก็ช่วยกันนำไม้ไปค้ำยันหัวเกวียนเอาไว้ แล้วพรานเมฆกับโทน ก็นำวัวออกจากเกวียนจูงลงไปกินน้ำที่ลำห้วย จากนั้นก็ผูกวัวเอาไว้ให้เล็มหญ้าอยู่แถวริมห้วย แล้วพรานบ้านป่าทั้งห้าก็มานั่งกินข้าวรวมกัน จนเวลาผ่านไปสักพัก ทั้งห้าก็กินข้าวกันจนอิ่มวัวก็พอได้พักเอาแรงบ้าง จากนั้นจึงพากันออกเดินทางต่อ เกวียนของชาวบ้านวังพยัคฆ์ ก็เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางลูกรังมาเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปถึง4 โมงเย็นพรานบุญ จึงปรึกษากับคนอื่นๆว่าวันนี้เราควรจะหยุดพักกันที่ตรงนี้ก่อนดีหรือไม่ ในจังหวะที่คนอื่นๆกำลังพิจารณาอยู่นั้น ก็แววได้ยินเสียงคนคุยกันดังมาไม่ไกลมากนักพรานสมจึงพูดขึ้นว่าข้าได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน ไม่ต่ำกว่า 4-5 คนแน่เห็นทีทางเบื้องหน้าจะมีหมู่บ้าน ถ้ายังไงพวกเราเดินตามเสียงไปดูก่อนก็ดีแล้วจะพักจะค้างแรมตรงไหนค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันแล้วพวกเขาก็เดินทางไปอีกสักพักก็พบเข้ากับควันไฟที่ลอยออกมาจากบ้านเรือนของผู้คนประมาณ20หลังคาเรือนและเวลาในตอนนี้ดวงตะวันก็ใกล้ลับขอบฟ้าเต็มที พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปค้างแรมในหมู่บ้านแห่งนี้ และพรานบุญก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเขาก็เจอเข้ากับชายสูงวัยคนหนึ่ง ดูท่าแล้วน่าจะเป็นผู้นำของหมู่บ้านสวัสดีครับพอดีพวกข้านำของป่าและเนื้อสัตว์ลงมาขายพวกข้าเดินทางค่อนข้างลำบาก จึงใช้เวลาเกือบค่ำจึงมาเจอหมู่บ้านแห่งนี้พวกข้าอยากจะขอค้างแรมบริเวณหมู่บ้านของท่าน จะได้หรือไม่ ได้สิ ทางหมู่บ้านของข้าก็กว้างขวาง แล้วแต่พวกท่านจะเลือกสถานที่เอาเองก็แล้วกัน ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรถือว่าช่วยๆกันไป จากนั้นพรานบุญ ก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนเดินเข้ามาภายในหมู่บ้านเมื่อเข้ามาถึงในหมู่บ้านโทนกับพรานเมฆ ก็ช่วยกันแกะเชือกวัวออกจากเกวียน จูงเดินลงไปกินน้ำอยู่ข้างหมู่บ้าน ผ่านไปครู่เดียวพรานเมฆกับโทนก็จูงวัวกลับขึ้นมาผูกไว้แถวที่จะค้างแรมในคืนนี้ เมื่อจัดเตรียมที่พักเรียบร้อยแล้วเวลาก็ย่างเข้าประมาณ6 โมงเย็น ก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งเดินออกมาจากเรือนมาขอซื้อเนื้อแห้งและสมุนไพรป่ากับชาวบ้านวังพยัคฆ์ ชาวบ้านทุกคน ต่างก็พากันเลือกซื้อเนื้อแห้งกับของป่าเยอะพอสมควร พรานบุญกับพรานสมเขาทั้งสองค่อนข้างที่จะแปลกใจ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ไม่ใช่หมู่บ้านขนาดใหญ่อะไรมากและก็อยู่ห่างไกลจากความเจริญพอสมควร ทำไมชาวบ้านพวกนี้ ถึงมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากมายจนชาวบ้านคนหนึ่งสังเกตเห็นสีหน้าของพรานบุญกับพรานสมจึงพูดขึ้นว่า อ๋อ พอดีหมู่บ้านของข้า มีอาชีพต้มเหล้าเถื่อนขาย จึงค่อนข้างจะมีเงินมากพอสมควรพวกท่านไม่ต้องแปลกใจหรอก เมื่อพรานบุญได้ฟังก็คลายความข้องใจลงไปบ้างไม่น้อยก็มาก แล้วชาวบ้านคนหนึ่งก็ยังบอกกับพรานบุญอีกว่า ตอนกลางค่ำกลางคืน พวกท่านก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะ มันมีอะไรอย่างนั้นหรือชาวบ้านต่างก็หันมามองหน้ากัน แล้วก็ตอบว่าไม่มีอะไร เมื่อชาวบ้านซื้อของกับพวกพรานบุญเสร็จแล้ว ก็เดินกลับเข้าเรือนของตนเอง แล้วเวลาในตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆพรานบุญกับพวก ก็เปลี่ยนกันลงไปอาบน้ำที่ลำธารข้างหมู่บ้าน เมื่อเสร็จครบทุกคนแล้วก็มานั่งล้อมวงกินข้าวเย็น พูดคุยเรื่องที่ชาวบ้านบอกให้พวกเขาระมัดระวังตัว จากนั้นพรานบุญจึงพากันจัดเวรยามขึ้น เอาวัวมาผูกไว้ใกล้ๆแถวนั้นแล้วก็ก่อกองไฟไล่ยุงให้ทั้งคืน เวลาผ่านไปไม่นานชาวบ้านกินข้าวกินปลากันเสร็จ ต่างก็พากันเข้าบ้าน ล็อกประตูดับไฟพากันเข้านอนแต่หมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างที่จะแปลก เมื่อพวกเขาเข้านอน ขนาดหมาสัตว์เลี้ยงของเขาพวกเขายังต้องเอาขึ้นไปไว้บนบ้าน มันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้กันแน่ เรื่องนี้ยังเป็นคำถามที่ค้างคาใจของชาวบ้านวังพยัคฆ์ทั้งห้าจนเวลาล่วงเลยมาเกือบเที่ยงคืน ซึ่งตอนนี้พรานเมฆ ก็เป็นคนนั่งเฝ้ายามอยู่ทันใดนั้น วัวเทียมเกวียนทั้งสองตัวมันก็มีอาการแปลกๆลุกลี้ลุกลน เหมือนตกใจกลัวกับอะไรบางอย่าง ไม่นานกลิ่นสาบสางของเสือก็ลอยปกคลุมทั่วบริเวณ บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสงัด แม้กระทั่งหมาที่นอนอยู่บนชานบ้านก็ไม่กล้าที่จะอ้าปากเห่า ยิ่งนานเข้ากลิ่นสาบสางของเสือสมิง ยิ่งรุนแรงมากขึ้นทำให้พวกพรานบ้านวังพยัคฆ์ที่เหลือตื่นขึ้นมาก็พบว่าพรานเมฆ กำลังนั่งเล็งปืนไปทางชายป่ามีอะไรหรือเปล่าพรานเมฆข้าว่า กลิ่นรุนแรงขนาดนี้ น่าจะเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนแล้วในตอนนี้ชาวบ้านวังพยัคฆ์ทั้งห้าก็ตื่นกันหมดทุกคนแล้วทำการเล็งปืนไปที่ชายป่า ไม่นานก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งขึ้น พอฉายไฟส่องดู ก็พบว่าเป็นคนของบ้านวังพยัคฆ์ แต่พวกเขาทั้งหมดก็ยังสงสัยอยู่ไม่น้อยว่าชายคนนั้นจะตามพวกเขามาทำไม และกลิ่นสาบสางนั่น มันมาจากไหน พรานบุญจึงอาสาที่จะออกไปสอบถาม พรานบุญเดินออกไปจากที่พักตรงเข้าไปหาชายคนนั้นยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่กลิ่นสาบสางยิ่งแรงขึ้นทุกทีพรานบุญจึงหลับตาลง แล้วท่องอาคมจากนั้นก็ลืมตาขึ้น ก็พบว่าชายคนนั้นที่จริงแล้วเขาเป็นเสือสมิงเมื่อพรานบุญรู้เช่นนั้นก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วยิงออกไปทันที เสือสมิงตัวนั้นแทนที่มันจะกลัวมันก็วิ่งสวนทางปืนของพรานบุญเข้ามา กระสุนของพรานบุญ ยิงเข้าไปตรงกลางแสกหน้าของมัน แต่มันกลับไม่เป็นอะไรพริบตาเดียวมันก็กระโจนเข้ามาถึงตัวพรานบุญด้วยแรงปะทะของอุ้งเท้าอันใหญ่ของเสือสมิงจึงทำให้พรานบุญล้มหงายหลังลง แล้วจังหวะที่เสือสมิง อ้าปากที่จะงับเข้าที่ต้นคอของพรานบุญ เขาก็ใช้ปืนของเขามากันเอาไว้ เสือสมิงตัวนั้น มันก็งับเข้าที่ปืนของพรานบุญทั้งเสือสมิงทั้งพราน ยื้อกระชากปืนกันอยู่ครู่หนึ่ง พรานเมฆก็รีบเดินออกมาจากที่พัก ยกปืนขึ้นเหนือหัว ท่องอาคมในขณะที่เดินไปหาพรานบุญกับเสือสมิง เมื่อเขามาถึงก็จ่อยิงเข้ากลางหัวของเสือสมิงทันที กระสุนทะลุออกท้ายทอยของเสือสมิง นอนจมกองเลือดสิ้นใจตายทับร่างของพรานบุญเอาไว้จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันดึงร่างของเสือสมิงออกขอบคุณมากพรานเมฆ ไม่เป็นไรหรอกไม่น่าล่ะ พวกชาวบ้านถึงบอกว่า ให้พวกเราระวังตัวเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองจากนั้นพรานบุญก็ลงไปล้างตัวที่หนองน้ำข้างหมู่บ้าน แล้วก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและเปลี่ยนเวรยามกับพรานเมฆ จนกระทั่งเช้าวันใหม่ได้มาถึงพวกชาวบ้านก็พากันรีบลงมาดูชาวบ้านวังพยัคฆ์ทั้งห้า ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่พอมาเจอเข้ากับร่างเสือสมิง ที่ถูกชาวบ้านวังพยัคฆ์จัดการพวกเขาก็ดีใจมากรีบพากันเข้ามาขอบคุณเสือสมิงตัวนี้แหละ ที่เป็นปัญหากับหมู่บ้านของพวกข้า นานนับปีพวกเจ้าสังเกตหรือไม่ว่า บ้านของพวกข้าจะไม่มีสัตว์เลี้ยงใดๆเหลืออยู่เลยนอกจากหมาไม่กี่ตัว ไม่ว่าวัว หรือหมูก็ถูกเสือสมิงตัวนี้ จับกินเป็นอาหารจนหมดส่วนอาทิตย์ก่อนมันก็เข้ามากินชาวบ้านไปหนึ่งคน นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่หมู่บ้านของข้าสร้างบ้านเรือนให้สูงกว่าปกติยังไงก็ตามพวกข้าต้องขอขอบคุณ พวกท่านจริงๆที่มาช่วยจัดการกับเสือสมิงลงได้ ไม่เป็นไรหรอกครับ พวกข้าเป็นพราน เดินทางเข้าป่าล่าสัตว์หรือนำของลงมาขายอยู่เป็นประจำจำเป็นจะต้องมีวิชาอาคมติดตัวกันเป็นธรรมดาถ้าอย่างนั้นพวกข้า ต้องขอลาทุกคนออกเดินทางต่อและขอบคุณมากที่อุดหนุนสินค้าพวกข้าไปตั้งเยอะเมื่อทั้งสองฝ่ายล่ำลากันเสร็จแล้ว ชาวบ้านวังพยัคฆ์ก็ออกเดินทางต่อ และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ